เผลอแป๊บเดียว กลายเป็นลูกสาวนายพล นี่แหละครับเขาเรียกว่า วาสนาของแต่ละคนเกิดมาบ่คือกัน แต่ ขึ้นอยู่กับ การก้าวไปแต่ละก้าว เพื่อ สู่เป้าหมายของความสำเร็จ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับสำหรับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเผลอแป๊บเดียวพี่น้องได้กลายเป็นลูกสาวนายพล นะครับ และก็ต้องแสดงความยินดีนะครับกับทาง อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และกับบอสโจยมนินทร์ทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้รับเกียรติอันสูงสุดจาก ท่านแม่ทัพ ภาคที่สองนะครับ ร่วมรับประทานอาหารที่สโมสร ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และก็เป็นสิ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับ หลายๆท่านหลายๆคน นะครับ ได้รับชมกันไปแล้วว่า น้อยนักน้อยหนาครับพี่น้องคนที่จะได้รับโอกาสแบบนี้ อย่างเช่นอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นการได้รับเกียรติอันสูงสุดในชีวิตก็ว่าได้ แน่นอนครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่แม่นว่า สิได้เข้าไปพบง่ายๆแบบนั้นสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ถือว่าเป็นความดีความชอบที่เกิดขึ้นสำหรับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และกับบอโจทีมงานชาวนะเหมือนกันนะครับ ถ้าหากเฮา มองย้อนกลับไปในช่วงที่ เกิดปัญหาตามแนวชายแดนนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอโจยมนินทร์ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ มอบ ของกับพี่น้องตาม ที่ศูนย์อพยพต่างๆ นี่ก็ถือว่าเป็นการทำความดี ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของอีหลาเอง และกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนเวลาอาลำบากลำบนนะครับ ก็ได้ ยื่นมือเข้าไปซอยว่าจะเป็นของอยู่ของกินถึง สิบ่มีราคาอย่างมากมายนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้นั้นมาจากน้ำใจของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละครับพี่น้อง เป็นการมอบกำลังใจซึ่งกันและกัน หลายครั้งหลายคราวด้วยกันครับบ่ว่าสิเป็นการ มีปัญหาตามแนวชายแดนก็ตามนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในฐานะที่เป็นศิลปินบ่ว่าพี่น้อง สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นแฟนคลับเหมือนกัน จึงได้ มอบของขวัญต่างๆนะครับให้กับพี่น้องสุภทุกคน ที่ ลำบากลำบนมานะครับ เช่นเดียวกันครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยังมี อาน้ำใจจากแนวหลังสู่แนวหน้าบ่ว่าสิเป็นการอมอบเสื้อนะครับ ถึงมูลค่าบ่มีมากมายนะครับแต่ผมเชื่อว่ามาจากใจของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มอบให้กับ แนวหน้าอย่างท่านพี่ๆทหารนะครับ ก็มีหลายครั้งครับที่ไปมอบและก็มีหลายครั้งที่พี่น้องทหารมารับอยู่บ้านคือกันนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในวงการนักร้องหมอลำที่ มองเห็นนะครับความสำคัญของพี่ๆทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนและก็อยู่แนวหน้า ในฐานะที่เฮาเป็น คนไทยเหมือนกัน และก็เป็นดาราศิลปินนะครับโดยที่บ่ได้เลือกชนชั้นวรรณะนะครับอย่างอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีน้ำใจมอบให้เหมือนเดิมครับพี่น้อง และการที่ได้เข้าไป รับประทานอาหารนะครับร่วมกับแม่ทัพและก็ท่าน นายพลอีกหลายๆท่านนะครับและก็ถือว่าเป็น ขวัญใจของ พี่ๆทหารนำ หลายๆท่านนะครับที่ร่วมรับประทานอาหารนำกันกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกัน นะครับต้องบอกว่ามี พ่อพ่อแม่นะครับที่กลายเป็นระดับนายพลนะครับที่ค่อยให้ ความฮักกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาด้วยใจมาด้วยใจด้วยกายที่มอบให้กับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นแรงผลักดันอีกตัวหนึ่งนะครับถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ให้ไทยเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ มีพลังในการต่อสู้มีพลังในการเดิน เข้าไปสู่เป้าหมาย ผมเชื่อว่าเป้าหมายในชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่แม่นว่ามีซ้ำที่ พี่น้องเห็นดอกครับเพราะว่ามีอีกหลายๆเรื่องราวมีอีกหลายๆเรื่องสตอรี่ต่างๆที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และเป็นการขับเคลื่อนในระหว่างทางบอโจยมนินทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมเชื่อว่านะครับอุ๋งอิ๋งบ่ได้หยุดที่ตรงนี้แน่นอน ยังมีอีกความฝันอีกมากมายที่ อุ๋งอิ๋งบ่ทันได้บอกกับ เอฟ ซี แฟนคลับ การที่เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ นะครับเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับบ่แม่นเรื่องบังเอิญ เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าสวรรค์ สร้างสรรค์ปั้นแต่งให้เป็นแบบนี้ ระยะทางในการเดินทาง บ่แม่นว่าระยะทาง สิสั้นนะครับพี่น้อง การเป็นนักร้องศิลปิน การเดินทางแทบจะบ่มีที่สิ้นสุด การสิ้นสุดของคนก็คือ คือจุด สุดท้ายของชีวิต แต่สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง การเดินทางของคนที่เป็น ศิลปินนักร้องหมอลำ อย่างเช่นอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป้าหมายเขาเรียกว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนมันแม่นอีหลีเด้ครับพี่น้อง เป็นเป้าหมายที่อุ๋งอิ๋งนะครับ ยังหาที่สิ้นสุดบ่ได้ว่าตัวตนของอุ๋งอิ๋งนะครับสิสิ้นสุดอยู่หม่องใด ตราบใดที่ เสียง ยังร้องเพลงได้ตราบใดที่ เอฟ ซี แฟนคลับยังฮักและชื่นชอบในตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่านะครับผมเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่จะเดินตามความฝัน สร้างสรรค์ผลงาน ให้ไปสู่จุดฝั่งฝัน ให้ไปสู่จุดเป้าหมายดังที่ตัวเองตั้งใจไว้ หากได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ ซี แฟนคลับสู่ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สิไปสู่จุดมุ่งหมายในชีวิต อันที่หลายๆคนอยากเห็น อันที่ทุกคนอยากพ้อ ผมเชื่ออุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกหลายอย่าง ที่จะแสดงออกมาจากตัวตนที่แท้จริงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกับพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ